นั่งเฝ้ากำมังด้วยเว้ย
เรียนไปแล้ว <laughs> ก็รีบไปเตรียมตัว ทำกิจกรรมกัน
อ๋อเลย
วันนี้วันสุนทรภู่วันยาเสพติด
อืม วันต่อต้าน
ต่อต้านยาเสพติดแล้วก็วันสุนทรภู่
อ๋อ
ภาษาไทย
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวโนสุขังพระลัง สมัยก่อนโน้นเราก็แจกบอร์ดกันแล้วนะ
ใช่ค่ะประกวด ทำบอทำ
บวช บวชกรบวช
ร้อยกองร้อยแก้วประกวด
แม่
เยอะหลายอย่าง
นั่นแหละภาษาไทยก็มี
ประกวดการแสดงแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เขาเป็นในนี่วันทอง <laughs> นางพิมพิลาไลย <laughs> หัดซ้อมร้องเพลงอยู่2
อ๋อ
วัน ร้องได้แล้วก็ไม่รู้นะ
อ๋อเป็นก็เป็นกรของสุนทรภู่กัน วันนี้วันสุนทรภู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอ๋อใช่
พิมพิลาไลยก็เขาก็ให้เป็นวันภาษาไทยนั่นแหละ
อืม น่าจะใช่นะถูกแล้ว น้ำไปส่งเลย
ได้ ก็ไปจัดนั่นด้วยเลย
ว่างเอาน้ำไปส่งเลย
ซาเล้งไม่อยู่อะค่ะต้องซาเล้งมาตอนไหนยังไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรน้ำมันยังมีอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
ได้ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา เคลียร์
วันนี้ไปวังโพอีก
ณไหนเนี่ย
วังโพค่ะวันพฤหัสวังโพ
ไอ้ วัด
นู่นวังโพ
หน้าวัดไอ้นั่นหน้าวัดไอ้นั่นวะ
ตรงข้างโรงพยาบาลอะ อะไรอะ
อ๋อหน้าวัดไอ้น
ตรงข้างเซเว่นอะ
วัดสยโยก
วังโพ
นวัดวังโพวังโพมันเข้ามาอีกที่นวัดวังโพนวัดพระธรรมยุทธ์
ตรงโรงพยาบาลนะคะตรงแถวโรงพยาบาลอะ
เออนั่น
ข้างเซเว่นฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลเจเจโรงเรียนอะแถวโรงเรียนอะ
ไอ้นั่นวัดนั้น ไอ้นั่นวัดมหานิกาย
อ๋อ
วัดนั่นตรงนั้นแหละถ้าวัดวังโพ
แต่หนูเรียกแถวนั้นว่าวังโพ <laughs> เรียกแถวนั้นทั้งหมดอะ
ก็รวมวังโพไงไอ้วัดวังโพเนี่ยมันจะอยู่ไปทางท่าไปรษณีย์
แต่หนูเรียกรวมว่าวังโพ
เออตรงนั้นเขาก็เรียกแยกโรงพยาบาลอะไรอะไรโรงเรียนเลย บอกว่า นัดหน้าวัดเขาไม่รู้หรอกข้างเซเว่นเออเขารู้
อ่าใช่ เซเว่นอะ
อ่า
โอ้ก็เหมือนฝนจะตก
อืม